สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chapia Studio ค่ะ ช่องที่จะทำให้ทุกคนเข้าสู่โลกของการ ดี ไอ วาย วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่างานถักของเรานะคะ จะเป็นงานที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ นั่นก็คือการถัก แทแดม หมวกบักเก็ตค่ะ เป็นไหมขนแกะนะคะ งานออกมาก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่ ซึ่งลักษณะของปีกหมวกมันก็จะไม่บานเกินไปนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้ในวันนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ไหมขนแกะค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เลือกเป็นสีกาแฟมานะคะ นี่ ลักษณะของเส้นไหมเขาก็จะเป็น ขนๆแบบนี้นะคะ นี่ ต่อไปก็คือเข็มถักโครเชต์ค่ะ ขนาด สามจุดห้า มิลค่ะ สุดท้ายก็คือกรรไกรตัดไหมนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มถักชิ้นงานกันนะคะ เราจำเป็นต้องรู้ลายที่เราจะใช้ในวันนี้ก่อนนะคะ ลายที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือพอหนึ่งคอค่ะ หรือว่าลาย F นะคะ วิธีทำง่ายๆก็คือ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงไปในหลักค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดสองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดอีกสองห่วงอีกทีนึงค่ะ แบบนี้นะคะ ดูอีกครั้งนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปในหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมา พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง เกี่ยวไหมลอดสองห่วงค่ะ และที่เหลือสองห่วงก็เกี่ยวไหมแล้วก็ลอดทั้งหมดค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปในหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ เกี่ยวลอดสองห่วงค่ะ แล้วก็เกี่ยวลอดอีกสองห่วงสุดท้ายค่ะ นี่นะคะก็เป็นลายถัก F ที่เราจะใช้ในการถักหมวกบักเก็ตในวันนี้นะคะ ถ้าเข้าใจแล้วเราก็ไปเริ่มต้นชิ้นงานกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ การใช้ไหมขนแกะในการถักชิ้นงานเนี่ยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าลายมันจะออกมาไม่สวยนะคะ เพราะว่ายังไงไหมเนี่ยเขาก็จะไปกบลายหมดเลยค่ะ มันก็จะมองไม่เห็นเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเราจะถักผิดหรือว่าอะไร เนี่ยค่ะ มันจะมองออกยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเน้นความสวยงามที่ตัวเส้นไหมอยู่แล้วนะคะ งานมันก็จะออกมาแบบ นุ่มๆฟูๆ ประมาณนี้ค่ะ เริ่มต้นขั้นตอนแรกเลยนะคะ ทำห่วงวงกลมแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ต้องเล็กมากค่ะ แล้วก็เราจะถัก โซ่ลงไปในนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ถักไปสิบช่องนะคะ หนึ่งค่ะ สอง เก้า สิบ ถ้าห่วงของเรายังมีพื้นที่ว่างๆอยู่แล้วก็ถักไปให้เต็มได้เลยนะคะ เพิ่มไปให้มันพอดีกันนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่างานถักชิ้นนี้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นไหมขนแกะค่ะ เราไม่ต้องนับแถวก็ได้นะคะ ถักให้มันดูสวยงามพอประมาณอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ อย่างอันนี้เราถักสิบอันแล้วมันยังไม่เต็มแล้วก็ถักเพิ่มไปได้ค่ะ แถวแรกก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนคะ ตอนเราจะปิดแถวนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเราจะแทงผิดหรือเปล่า เพราะว่าตัวไหมเนี่ยมันก็จะฟูทำให้เรามองไม่เห็นแถวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จับจับ กะกะเอาว่าประมาณนี้อะ ถ้ามันแทงได้เราก็แทงเข้าไปเลยค่ะ เกี่ยวลอดออกมาค่ะ นี่เราก็จะได้แล้ว แถวที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เวลาที่เราจะขึ้นแถวใหม่ทุกครั้งนะคะ ให้เราถักโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะขึ้นพอหนึ่งคอกันแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเพิ่มแถวนะคะ ก็คือพอหนึ่งคอ ซ้ำลงในหลักเดิมนะคะ ทุกอันเลยนะคะ ทำนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ พอหนึ่งคอนะคะ อ่ะ อย่างแถวแรกนะคะ มันมีหนึ่งโซ่อยู่แล้ว แล้วก็ ขึ้น แถวถัดไปเลยค่ะ นี่ ก็ได้เป็นสองหลักนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปในหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมาลอดสองห่วง แล้วก็เกี่ยวอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเพิ่มนะคะ ก็คือการถักลงไปในหลักเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทุกหลักนะคะ เราก็จะถักซ้ำลงไปในหลักเดิมนะคะ สำหรับแถวนี้นะคะ วนไปเลยค่ะ จิ้มลงไปในหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมา พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เกี่ยวลอดสองห่วง แล้วก็เกี่ยวลอดทั้งหมดอีกทีนึงค่ะ ค่ะ ทำซ้ำนะคะ ค่ะ จบแถวแล้วนะคะ เราก็จะปิดแถวกันเลยค่ะ เกี่ยวลอดออกมาแบบนี้นะคะ นี่ เราจะมาขึ้นแถวต่อไปกันนะคะ โดยการขึ้นแถวนะคะ เราต้องอย่าลืมถักโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สำหรับแถวนี้นะคะ หนึ่งหลักเราก็จะเพิ่มไปอีกสองหลักนะคะ ก็คือหนึ่งหลักถักปกตินะคะ หลักที่สองก็คือเป็น double crochet นะคะ ลงไปในหลักเดิมค่ะ คือถัก F ลงไปในหลักเดิมนะคะ อย่างอันนี้หนึ่งแถวแล้วนับเป็นหนึ่งหลักแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ต้องเพิ่มนะคะ แล้วก็ต้องถักลงไปเป็น double นะคะ ถัก F ลงไปในหลักเดิมนะคะ F หรือว่าพอหนึ่งคอค่ะ ต่อไปเราก็ไม่ต้องเพิ่มนะคะ ถักธรรมดาค่ะ ก็คือถัก F ธรรมดาหนึ่งหลัก แล้วก็ F ลงไปในหลักเดิมสองหลักนะคะ ถักวนไปจนจบแถวเลยนะคะ ทุกคนค่ะไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราจะถักผิดหรือเปล่าเพราะว่าลายของเขาเนี่ยมันจะมองไม่เห็นอยู่แล้วค่ะต่อให้เราถักสวยแค่ไหนนะคะไหมมันจะปิดลายเราหมดเลยค่ะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องนับเป๊ะๆก็ได้นะคะแค่ดูตามความเหมาะสมนะคะอย่างอันนี้เราก็ถัก หนึ่ง เอฟ นะคะแล้วก็ สอง เอฟ ลงไปในหลักเดิมนะคะวนไปเลยนะคะ ไม่ต้องนับเลยค่ะ สบายๆนะ ค่ะแถวที่สามจบแล้วนะคะเราขึ้นแถวที่สี่นะคะอย่าลืมทำโซ่ขึ้นมาสาม สามโซ่นะคะ ค่ะต่อไปนะคะแถวนี้นะคะเราก็จะเพิ่มทุกๆสองหลักนะคะ ก็คือเราถัก F ปกติในลงไปสองหลักค่ะหนึ่ง สองนะคะหลักที่สามแล้วก็จะเพิ่มเป็น double ค่ะ อันนี้เราก็นับเป็นหนึ่งหลักแล้วนะคะ ถัก F ลงไปค่ะ นี่ได้สองหลักแล้ว ทุกๆสองหลักเราก็จะขยายเพิ่มนะคะก็คือการถักลงไปในหลักเดิมนะคะ ถัก F ธรรมดานะคะ สองหลักค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจให้ดูตรงผังก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะทำผังไว้ให้นะคะ แล้วก็ถัก สองนะคะสองหลักแล้วก็ double crochet ลงไปนะคะวนไปอย่างนี้จนจบแถวเลยค่ะ จบแถวแล้วนะคะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะขึ้นแถวต่อไปนะคะถักโซ่นะคะสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แถวนี้นะคะเราก็จะเพิ่มทุกๆสามหลักนะคะเมื่อกี้เราเพิ่มไปสองหลักแล้วต่อไปเราก็เพิ่มสามหลักนะคะก็คือถัก F ลงไปในหลักธรรมดานะคะสามหลักค่ะ และหลักที่สี่นะคะให้เราทำ double crochet ค่ะก็คือถัก F ลงไปในหลักเดิมนะคะ อันนี้นับเป็นหนึ่งหลักแล้วนะคะ ถัก F ธรรมดาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามหลักแล้วนะคะหลักที่สี่เราก็จะทำ double crochet ค่ะ ถักลงไปในหลักเดิมนะคะ ค่ะ ทุกคนก็ถักต่อไปนะคะ จนจบแถวเลยนะคะ ค่ะ จบแถวนี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนวัดก่อนนะคะ ว่าของตัวเองเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่แล้ว ของเรานะคะ นี่ ประมาณห้านิ้วนะคะ ได้ แล้วก็จะหยุดเพิ่มขนาดแล้วนะคะ สำหรับ รอบศีรษะของเรานะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะถัก F ธรรมดาเนี่ยวนไปอีก มันก็จะขยายออกไปอีกค่ะ นี่นะคะ มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราถัก F ธรรมดาเพิ่มออกไป มันก็จะยังขยายออกไปอยู่นะคะ มันก็จะค่อยๆสโลปลงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันคับไปนะคะ เราอาจจะถักเพิ่มอีกแถวหนึ่งก็ได้นะคะ โดยการ ขึ้นแถวใหม่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราถักไป สามแถวแล้วก็เพิ่มหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ถักไปสี่ สี่หลักอะค่ะ แล้วก็หลักที่ห้าให้เราทำ double crochet อะค่ะ โอเคเนาะ สำหรับใครที่ ขนาดศีรษะนะคะ ด้านบนของศีรษะเนี่ย ประมาณเท่าเรานะคะ ก็คือ ห้า นิ้วถึง ห้า นิ้วหน่อยๆเนี่ย ก็เริ่มถัก F ธรรมดาได้เลยค่ะ ต่อไปมันก็จะเป็นส่วนของตรงนี้นะคะ รอบตัวหมวกนะคะ แล้วก็ถัก F ธรรมดานะคะ ทุกๆหลักนะคะ ลงมาได้เลยค่ะ ส่วนความยาวนะคะของตัวหมวกเนี่ย ก็แล้วแต่คนเลยนะคะ ว่ามันจะใช้เท่าไหร่นะคะ ก็ ให้เราดูตามความเหมาะสมนะคะ ว่ามันโอเคหรือยังนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ อย่างที่บอกไหมขนแกะมันถักง่ายมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องนับแถวอะไรเลยนะคะ อย่างแถวต่อไปเนี่ย เราก็ถัก F นะคะ วนไปวนไป วนไปวนไปจนถึงแบบประมาณตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นฟอร์มของมันสวยงามเลยนะคะ ลองดูนะคะ ถักมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ พอถักมาสักพักแล้วนะคะ ให้เราวัดเลยค่ะ ว่าได้ขนาดตามที่เราต้องการหรือยัง ประมาณหกนิ้วนะคะ หกนิ้วถึงหกนิ้วครึ่งก็น่าจะได้นะคะ พอได้ส่วนนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการถักเพิ่มปีกของหมวกแล้วนะคะ ซึ่งจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่บานมากนะคะ ปีกของหมวก ก็จะยาวแบบนี้ลงมานะคะ เทียบกับตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ แถวข้างล่างต่อไปนี้เราก็จะถักเพิ่มแล้วนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ แถวแรกของการที่เราจะเพิ่มปีกหมวกนะคะ ให้เราเริ่มที่เจ็ดหลักนะคะ เจ็ดหลัก แล้วก็ทำ double crochet ค่ะ ก็คือถัก F มาเจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แถวที่แปดเนี่ย ให้เราทำ double crochet ค่ะ ก็คือถัก F ลงไปในหลักเดิมนะคะ สองครั้งค่ะ ทุกๆเจ็ดหลักนะคะ เราก็จะถัก double crochet ลงไปนะคะ ทำแบบนี้ไปให้รอบนะคะ จนครบแถวเลยค่ะแถวที่แปดนะคะ เราก็จะทำ double crochet ค่ะ แล้วก็เริ่มด้วยเจ็ดหลักนะคะ แล้วก็ double crochet ค่ะ ทุกคนค่ะ พอเราจบแถวแล้วนะคะ แถวต่อไปที่เราต้องถักปีกหมวกนะคะ ที่มันจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็คือเป็นแปดนะคะ แปดหลักค่ะ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งหลักนะคะ ก็คือเราถักไปแปดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และหลักที่เก้าเนี่ยให้เราทำ double crochet นะคะ แถวแถวต่อๆไปนะคะ ก็จะเพิ่มเป็นเก้าหลักเพิ่มหนึ่งหลักนะคะ สิบหลักเพิ่มหนึ่งหลัก สิบเอ็ดหลักเพิ่มหนึ่งหลัก สิบสองหลักเพิ่มหนึ่งหลัก สิบสามหลักเพิ่มหนึ่งหลักนะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนปีกหมวกเสร็จเลยนะคะ อย่างแถวเมื่อกี้นะคะ เราเพิ่มไปเจ็ดหลักใช่ไหมคะ ตอนแรกอะค่ะ เจ็ดหลักเพิ่มหนึ่งหลัก แถวต่อมาก็เป็นแปดหลักเพิ่มหนึ่งหลัก แถวต่อไปก็เป็นเก้าหลักนะคะ แล้วก็ถักเพิ่มหนึ่งหลักนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแถวไว้ให้นะคะ ว่าต้องเพิ่มยังไงบ้างถ้าใครกลัวงงนะคะ ทุกคนค่ะ และนี่เราก็ถักถึงแถวที่เป็นสิบหลักแล้วก็เพิ่มหนึ่งหลักแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ปลายมันก็จะออกมาแล้วนะคะ เล็กน้อยตรงส่วนของปีกหมวกเนี่ยนะคะ เพื่อนๆอยากได้บานเท่าไหร่ก็ถักเพิ่มมาเองได้เลยนะคะ คือเพิ่มไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นสิบหลักแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นสิบสอง แล้วก็สิบสาม สิบสี่นะคะ ก็คือทุกๆสิบสองหลักเราจะถัก double crochet หนึ่งหลัก พอแถวต่อมาแล้วก็สิบสามหลัก แล้วก็เพิ่ม double crochet หนึ่งหลักค่ะ วนไปแบบนี้นะคะ นี่อย่างของเรานะคะ ต่อไปเราก็จะถักเป็นแถวที่สิบเอ็ดหลักนะคะ แล้วก็ double crochet หนึ่งหลักนะคะ วนไปอย่างนี้จนจบแถวนะคะ ค่ะ แล้วมาเจอกันตอนเสร็จแล้วเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ของเราจบแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเก็บงานก่อน นี่แล้วก็ทำการซ่อนไหมเลยค่ะ วิธีทำก็อย่างนี้ค่ะ เอาเข็มโครเชต์เบอร์เล็กหน่อยนะคะ เบอร์เล็กกว่าอันที่เราถักนะคะ สอดเข้ามาตามแนวของแถวนี้นะคะ นี่ แล้วก็เกี่ยวเอาไหม ที่เป็นที่เราตัดเหลือไว้นะคะ เข้ามาค่ะ แบบนี้ แล้วก็ตัดทิ้งได้ค่ะ นี่มันก็จะเนียนไปกับหมวกของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ งานของเรานะคะ จบที่ สิบสี่ หลักนะคะ สิบสี่ หลักแล้วก็ ดับเบิลโครเชต์นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะ เทียบกับสีขาวนะคะ สีขาวอันนี้ที่เราถัก คือไหมของเขาอ่ะจะมีความฟูกว่าเล็กน้อย มันก็จะได้ขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็ ค่อนข้างที่จะแข็งเป็นทรงนะคะ ส่วนไหมอันนี้นะคะ เราก็ซื้อไหมเบอร์เดียวกันนะคะ แล้วก็ร้านเดียวกัน แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมความหนาของ ไหมสองสีเนี่ยถึงไม่เท่ากัน เนี่ยดูนะคะ อันนี้จะมีความฟูกว่าเล็กน้อยค่ะ ชิ้นงานตอนใส่อันนี้เขาก็จะมีความย้วยกว่านิดนึงนะคะ ก็ ก็น่ารักเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ก็จะย้วยๆหน่อยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะแข็งเป็นทรงค่ะ เออ ชิ้นงานจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย ก็ต้องแล้วแต่ไหมของเราด้วยนะคะ ว่ามีความยืดหยุ่น ความหนา ความ บางยังไงนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามดูคลิปจนจบนะคะ ยังไงถ้าติดขัดหรือว่ามีปัญหาอะไรสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ รับรองว่าจะตอบให้ทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ